สวัสดีค่ะ อันนี้ฟาติมาก็มาเดินตลาดของที่ระลึกนะคะ ประจำประเทศมิวด้านะคะเพื่อนๆ นี่ก็มาได้ของนิดหน่อยนะคะ เป็นของชำร่วยนะคะ ทุกคนประจำของประเทศมิวด้านะคะ นี่ก็จะเสื้อผ้าด้วยนะคะ ก็จะเป็นเสื้อผ้าเดินเสร็จแล้วก็ไปที่แม่น้ำนะคะ ทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นบันไดเรือนะคะ บันไดเรือที่เรือใหญ่จะเข้ามาพักแล้วก็เป็นสะพานเรือที่จะให้เรือวิ่งขึ้นมาแล้วก็วิ่งออกไปนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ก็จะเป็นที่พักของเรือใหญ่นะคะ เป็นทริปเรือใหญ่ๆนะคะ ทุกคนที่จะเข้ามาพักนะคะ นี่ค่ะก็จะเดินลงไปที่แม่น้ำนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ เป็น เป็นสะพานที่ทางลงของเรือนะคะ เรือใหญ่ทริป ทริปใหญ่นี้ก็จะมาจอดมาพักนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ฟาติมาก็ทำคลิปอยู่เนาะ คุณลุงก็เดินไม่รอเลยนะคะ ทุกคน นู่นค่ะ เห็นแต่หลังแวบๆ เดี๋ยวก็ค่อยตามไปเนาะ ทันไม่ทันก็ค่อยว่ากันใหม่ <laughs> นี่ค่ะ ก็จะเป็นที่พักของเรือใหญ่นะคะ เวลาเขาจะมาเพื่อเติมน้ำมันหรือจะดูแลเรือนะคะ เสร็จแล้วเขาก็จะลงสะพานตรงนี้ลงไปที่เป็นในแม่น้ำนะคะ ทุกคน จะเป็นทางทางเรือใหญ่นะคะ ที่จะลงแม่น้ำนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ก็จะไปขึ้นเรือนะคะ ทุกคน ก็จะไปขึ้นเรือนะ นี่คุณลุงก็ไปซื้อตั๋วนะคะ น่าจะแวะไปซื้อตั๋วเนาะ ฟาติมาก็มองไม่ค่อยเห็นคุณลุงเลยนะคะ นี่ค่ะก็ ตอนนี้ก็จะเป็นเรือที่จะข้ามฟากไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ทุกคน เพราะว่าจะไปทานข้าวนะคะ ก็เลยมาตรงนี้เนาะ จะข้ามฟากไปเพราะว่าได้เดินเที่ยวมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะคะ ทุกคนก็จะไปขึ้นเรือนะคะ ตอนนี้คุณลุงก็ได้เดินไปขึ้นเรือแล้วนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ก็คุณลุงได้ตั๋วเรือแล้วนะคะ ก็จะยื่นตั๋วให้กับคนเรือนะคะ ที่เฝ้าเรือเนาะ เพราะว่าได้ขึ้นเรือไปแล้วเราก็จะหาที่นั่งนะคะ ทุกคนก็จะเป็นตั๋วเหมือนบ้านเรานี่แหละค่ะ นี่นะคะ ทุกคนก็เป็นตั๋วนะคะ ก็จะเป็นตั๋วที่นั่งราคา ห้าสิบ บาทเหมือนบ้านเราได้ขึ้นเรือแล้วนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ ก็จะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ แล้วก็แม่น้ำก็ใหญ่มากขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ